มันยังไม่ไอ้นี่เลย
นี่ แมว
แล้ว
อุ้ย ว้าว นี่
นี่ยิงคัน
นี่คอยช้าช้าช้า เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเราจะเจออะไร โอ้ นู่น นี่ ว้าว
เจ็บ
โอ้ เห็นไหม
เจ็บเจ็บ
เดี๋ยว
ไออีกสองคันน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโนว้าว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  โอ้ มีแมคโคร
นี่
10 ล้อ10 ล้อ มีไหม มีไหม
โอ้ยมีอีก
นี่เดี๋ยวเราไปตั้งไว้นี่ก่อน
ลึก มันลึกกว่านี้มันมีอีก
มีอีกไหม
อันคันนี้มันหนักกว่า
มีไหม ฮะโอ้ได้อะไรมา
น่าจะมีอีกมีอีกมีอีก
อ้าวเดี๋ยวขุดมา นี
มี่อีก
แมคโครว้าวนี่
มีอีกแล้ว
นี่โอ้
โอ้ย
รถโจ๊กรถโจ๊ก
มีอีก มีอีกมีอีก
เย
อันนี้หนักก้ว่าเยอะเลยอ่ะมีอีกแบบนึง
นี่ นี่ว้าวโอ้ เนี่ยนี่โอ้ได้มาคันแล้ว ว้าว เย้ เห็นไหมโอ้ได้มาคันแล้ว โอ้ว้าวนี่ โอ
ได้มาอีกคันเหมือนกัน
้ สวยเลยเย้
มันมีอีกไหม
นี่ได้มาคันแล้ว เห็นไหม มีไหม
หมดไหม
เห็นไหม เห็นไหม
มีแต่ขี้โคลนข้างล่าง
โอ้ แมคโครหายไปไหนคันนึง แมคโครไปตักที่ไหนคันนึง นะ เงี้ยว แมคโครหาย